สวัสดีครับพ่อหอยครับผม
สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคน
สวัสดีปีใหม่ครับพ่อหอยครับ
ครับปีใหม่ เป็นจังได้
แซ่บบ่ล่ะแซ่บบ่น้ำโคกนะ
แซ่บอยู่ครับ
<laughs> บ่มีหยังมาให้นี่ล่ะมีน้ำโคกนี่ล่ะมาให้ฉลองปีใหม่เนาะ
ครับ พ่อหอยไปกินเหล้ากินยาอยู่แล้ว
<laughs> ครับ กินน้ำกินน้ำหวานเนาะ
กินเป๊ปซี่ดีละ ครับกินน้ำหวาน
โอ้เนาะว่าเป็นสิได้โชคคักๆต้อนรับปีใหม่เนาะ
แม่นพ่อหอยก็ว่าสุสัน คือมันของถวาย คือของอันนี้ ผิดว่าแต่งของบ่ถือบ่เนี่ยเพิ่นไปซื้อผลไม้เพิ่นไปร่วมกันมาเหมือนบ่แต่งเป็นขันเป็นขันขันไปขันมันเพิ่นบ่เฮ็ดเว้ย
เพิ่น กะอันนี้กะบ่ว่าล่ะเนาะแนวผู้เพิ่นบ่ฮู้เนาะผู้เตรียมหมากไม้กะจังหมากลำไยหมากมังคุดละมุดจังซี่ปกติเพิ่นก็สิบ่ใส่เนาะ
แม่น แม่น
แต่ว่าอันนี้เอามาใส่หมด
ร่วมกันลุยปุยเลย
ก็ธรรมดาเนาะครับผู้เพิ่นก็บ่ฮู้เนาะ
เฮ็ดแต่ว่าก็ แปลกที่ว่าเป่าอยู่ดิ
ฮะ
เพิ่นให้เลขเป่าบ่แม่นบ่ มันเป่าอยู่แต่มันเป่าคนละตัว
แม่นอยู่ครับ77
เพิ่นให้77
77 277แต่ว่ามันกลายเป็น44ซะโอ้ยสนอกเนาะ
โอ้ยเนาะ เสียดายอยู่ดิ
ครับ
เลขตัวเดียวยิ่งเลยนะเนาะ
สิเป็น42ซะไอ้สิเป็น72ซะก็บ่
แม่น
<laughs> โอ้สนอก้
โอ ย
โอ้แต่ว่าครับพ่อหอยพอดีเพิ่นมี FC ท่านหนึ่งเพิ่นโทรมาบอกว่าโอ้ยอยากทำบุญ กับพ่อหอยเห็นพ่อหอย บ่สำบายได้ไปล้างผงล้างแผลซุมื้อซุเว้นงานการก็บ่มีเนาะ
ครับ แม่นครับ แม่นครับ
ครับเป็น ผู้ดูแลอยู่วัดเพิ่นก็ได้ว่าเลขบ่ถูกดอกแอดเอ้ยแต่ว่าอยากทำบุญกับพ่อหอยสั่นเหลือโตนเพิ่น
ครับ ครับผมโอ้ยขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆที่
ฝากตังมาห่อร้อย ลืมถามซื้อเพิ่นโทรมา จังไดก็อนุโมทนาสาธุนำเด้อจังไดก็ให้ได้
สาธุ
ครับ
ให้ร่ำๆเรื่อยๆโชคดีปีใหม่อยู่ดีไม่แห้งมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพวกหอยอวยพรให้
ครับ วันที่17นี่ก็ให้เพิ่นถึกเน้นๆเนาะพ่อหอยเนาะ
แม่นวันที่17นี่เน้นๆละ
ครับเอางวดที่ผ่านมา สิ่งไม่ดีให้ผ่านพ้นไปกับปีเก่า
แม่นครับ
ปีใหม่เฮามาเริ่มต้นใหม่
เริ่มต้นใหม่
พ่อหอยฝันดีต่องวด
ต้องงวดเลยครับ
ฝันคักฝันแน่
ฝันว่าปูเพิ่นมาเถียงกันอยู่นี่ละข้างเตียงพ่อหอยนี่ละ
ครับ
พ่อหอยเปิดหน้าต่างนอน
ครับ
เพิ่นมาบอก ปู มาเถียงกันโอ้ยว่าฉันบ่ตัวลูกตัวหลานบ่คนสิเขาวัดบ่มีแล้วว่าฉัน
ปูบ่ครับ
ปู ผ้าขาวสองเห็นเป็นในความฝันเห็นเป็นตัวเลยบัดนี้
มาสองคน
บอกพ่อหอยมึงร้องเพลงให้กูฟังแน่ว่าฉัน
เบ้
บอกพ่อหอยน่ะกูสิให้มึงอยู่ว่าฉัน
ยพ่อหอยร้องเพลงใดบัดพ่อหอยร้องเพลงหยังครับบัดนี้
มาไล่ดอกรับคุณเลียวในความฝัน
โอ้ ร้องเพลงไง
คือจะมี คนหลายๆบอกพ่อหอยร้องเพลงพ่อหอยก็ หยิบไม้คือจะมีพ่อไม้ล่ะมาไล่ดอกรักแล้วเหรอพ่อหอยกันเลย <laughs> ในความฝัน
ฉลองปีใหม่ในฝันเลย
ฉลองปีใหม่ในฝัน ว่าอันถือว่าตัวลูกตัวหลานอีกแล้วคนเสียเขาวัดบ่มีว่าซั่น
ครับ
กูบ่ได้ตัวว่าซั่น
ครับ
เอากูสิให้ว่าซั่น ผู้นึง61ว่าซั่น64ว่าซั่น61 64ชื่อมันจะสองตัวกันล่ะ เถียงกันบัดนี้มึงร้องเพลงให้กูดูกูให้มึงแล้วว่าซั่น
มัน
ร้องเพลงให้กูฟังดูว่าซั่นคือจังพ่อหอยก็คือจะจับไม่คนก็หลายคือจังห่านพิธีนี่ ในความฝันน่ะ
ครับ
พ่อหอยก็จับไม่ก็มาลัยเอ๋ยมาลัยดอกรักกูก็ว่าม่วนเลยเนี่ยก็วัน <laughs> ผู้เดียวคือเก่า
<laughs> โอ้แปลกเนาะพ่อหอยแปลกแปลกแปลก
ครับผม แม่นแม่นแม่น
ตะเกาที่ ตะเกา เอ๊เคยพ่อหอยเคยฝันจังซี่อยู่ดิที่ว่าคนมาเถียงกัน
แม่น
ให้ฟังนี่
เข้าดิงวดนั่น
ครับงวดนั้นเขา
เข้า
เนาะมาเถียงกันผู้นึงว่าสิออกตัวนี้ผู้นึงว่าสิออกตัวนี้แต่ว่าจำบ่ได้ว่าแม่นย่าหรือแม่นปูตอนนั้นจำบ่ได้ว่าตัวใด
แม่น มันโตใด
แต่ว่ามันเข้าอยู่ตัวนึงอะล่ะ
มันเข้าอยู่ตัวหนึ่ง
รอบนี้มาตาปลาขาวแล้วเป็นตาปลาขาวบ่ครับ
แม่น ตาพระขาวบัดนี้
สองคนมานำกัน
สองคนมันรับกันเถียงกันนุ่งขาวเลย
กูสิให้มึงอยู่ติ
คือให้มึงอยู่ไว้มาตัวลูกตัวหลานอีกแล้วว่าซั่นแล้วคนสิเขาวัดกับบ่มีว่าซั่น กูสิให้มึงอีหลีว่าซั่นมึงร้องเพลงกูฟังดูว่าจะพอหอยกันได้ไหมถือโอกาสร้องเพลงเลยมาไล่ดอกรักเลย <laughs> โอ้ยผมก็ร้องม่วนไหลในความฝัน
แต่ว่าผู้หนึงเพิ่นบอกว่าเอา61เพิ่นวาจั่งซี่บ่
แม่น
มันนี่ผู้มานำกันหั่นแย่ง
แย่ง
เพิ่นว่าบ่ว่าบ่แม่น
เพิ่นบ่ได้ว่าบ่แม่นบ้าว่าซั่น64ว่าซั่น
โอ้หมายถึงบ่ได้แย่งกันว่าบ่แม่นหรือว่าจังไดแต่ว่าผู้หนึงบอก61ปุ๊บผู้หนึงก็ย่าน
61 แม่น 64
64โอ้ให้ว่าสองปู่นี่สู้กันเลย
สู้กันเลยในความฝันบาดนี้พ่อหอยกันเลยว่าอย่าตัวพ่อหอยเด้อคนสิเข้าวัดบ่มีว่าซั่น
ไผสิแน่ ครับ
กูบ่ได้ตัวมึงเอ้ากูสิให้มึงดูมึงร้องเพลงนี่ให้กูฟังนี่ว่าซั่นพ่อหอยก็จับให้มาร้องเพลงโลด
ครับ โอ้ ว่าแต่ว่าพ่อหอยครับ
บ่เคยฝันแบบนี้
อย่าลืมเด้อว่าเลขพ่อหอยนี่ ถ้ามา6นี่มันมักสิตีลังกากลายเป็นเก้าเด้
เป็นซั่นล่ะ
เป็นบ่อยมากๆเด้อถ้า6 มามักสิตีลังกาเป็นเก้า
แม่น บ่อีหลี นี่ล่ะมันเป็นผิด
งวดนึงให้ 92ออก62งวดนึงให้62ออก29
แบบนี้ล่ะ สองเก่า นี่ล่ะมันกลับแล้วกะ
สองงวดนั่นตีลังกา
แม่น มันเป็นสองงวดซ้อนสามงวดสุดนี่อัน
ที่มันตีลังกา
แม่นครับ คนมีโชคสามงวดซ้อนนี่เป็นตีลังกา แต่ว่ากับเขาตัวหนึ่งจริงๆนะ อันนี้นี่ตัวเทิงนี่แม่น คุณนึกว่า61 คุณนึกว่า 64 จะตัวเด้อคนสิ้เขาวัดบ่มีว่าซั่นปู่จะตัวแต่ลูกแต่หลานอะไรว่าซั่นกูบ่ได้ตัวมึงว่าซั่นเพิ่นว่า
ตัวเทิงนี่แม่นติ ครับ โอ ครับ <laughs> บอกคักๆเลยว่าติ
ก็บอกตัวนี้ละ
ครับเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้หยังบ่ครับพ่อหอยหรือว่าเพิ่นอยากฟังเพลงซ้ำนั่น
อย่าพอเพียงซั่นนั่นสิให้มึงอยู่รอเพลงกูฟังลูกพ่อหอยก็จับไว้แล้ว
โอ้ยกะสั่น ฟ้าวร้องสั่นพ่อหอยฟ้าวร้องร้องอีกเลย
<laughs> ร้องในความฝันม่วนผู้เดียว
ยังมื้อแลงก็ร้องเพลงให้ปู่ฟังโลดพ่อหอย
อย่าฟังเพลง
บ่ได้ไปไสก็ได้เอาเด้อปู่ลูกหลานสิร้องเพลงให้ฟังบัดนี้จังไรงวดนี้ก็ให้เอาแคนๆว่าซั่น
บ่ได้ไปใส่ แค่นี้ โอ้ เว้าแปลกๆในความฝัน
เนาะ
แม่น
เอาพ่อหอย นี่ครับปู่เพิ่นบ่ได้แย่งนะครับมาสองปู่บอกคนละโต ผู้หนึงบอก61อีกผู้หนึงบอก64
แม่นครับ
ครับ ผู้หนึง
มือขึ้นนี่
61 ผู้หนึง64 61 64 61 64ยังสั่น
แม่น แม่น
ครับ
กะ
แต่นี่ที่ผมเขียนไว้ FC เพิ่นเลยว่า เลขพ่อหอยนี่เลข6อย่าลืมเลขเก้านำ
กลับได้แล้วแม่นบ่ครับกลับ
ต้องตีลังกานำตีลังกาไว้ให้พร้อมเลยครับเพราะว่าแอดย่านพลาดเพราะว่า
พร้อมแล้ว ตีลังกา
ก่อนหน้านั้นบ่ได้ตีลังกาไว้ให้บ่ได้กลับหัวไว้ให้นะครับมันออกตัวกลับหัวกับพลาดโอกาสเสียดายนะครับบานี้กลับไว้ให้พร้อมเลยครับ61เป็น91อย่าลืม64เป็น94อย่าลืม
จากที่คือ
นะครับ
<laughs>
แต่ว่าเลขพ่อหอยนี่7ว่า1สิเป็น7นี่บ่ค่อยบ่แทบจะบ่มีเลย
แทบสิบ่มีเลย
มีแค่เลข6ตัวเดียวที่มันตีลังกา
มีแต่เลขหกตัวเดียวแม่น
นะครับเพราะฉะนั้นนี่ครับความฝันต่องวดพ่อหอยเมื่อคืนนี้เลย
มือขึ้นดีเลย
คืนวันที่ 31ครับ
31
ให้ว่าเป็นคืน ส่งท้ายปีเก่า
แม่น
แล้วครับเราก็ ต้อนรับปีใหม่คืนค่อมปีนะครับคาบเกี่ยวระหว่างปี66กับปี67 ระหว่างปีเถาะกับปี
คำปี แม่นครับ
มะโรงปีเถาะนี่ปีกระต่ายเนาะ
แม่น
สวดสรุขานเถาะมะโรงแมนมะโรงนี่ปีงูใหญ่หรืออาจสิเอิ้นว่าปีมังกรก็ได้
แม่นพ่อหอยก็เกิดปีมะโรง
ปีมะโรง พอให้ก็เกิดปีมะโรง
วันเพ็ญ 15 ค่ำ เดือน12 ปีมะโรง
ก็เลยได้ชื่อว่านายวันเพ็ญ
ในวันเพ็ญที่พระเวท
<laughs> เอามาครับพ่อหอยครับ
ครับผม
โอ้ยเอาปล่อยเด็ดๆตองวดรถครับพ่อหอยนะครับงวด